สวัสดีครับสมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้นำทุกท่านมาดูจำปาดะนะครับ ซึ่งเติบโตแล้วนะครับวันนี้เอามาจากพัทลุงนะเพื่อน ให้เมล็ดมาผมก็มาเพาะแล้วก็ปลูก สูงจะเมตรกว่าๆแล้วครับ แล้วก็แตก กิ่งก้านนะครับ ใบก็เริ่มเป็นใบแฉกๆแล้วไม่ใช่ใบ เหมือน ตอนเป็น เบบีอยู่นะครับ <coughs> นี่ครับถ่ายให้ชม อยู่ใกล้ๆต้นทองหลาง จะสังเกตว่าอยู่ใต้ต้นทองหลางเนี่ยปลูกอะไรจะงามนะเพราะว่าต้นทองหลางเนี่ยเป็น อ่า เขาเรียกว่า รากก็เป็นรากที่ดีนะครับ แล้วก็ กิ่งเขาใบเขานะครับตกลงมาก็เป็นปุ๋ยนะครับ อ่าจะสังเกตว่านี่คือต้นทองหลางแล้วก็ ออก เห็ดให้ผมได้รับประทานแล้วครับเห็ดหูหนูนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เสียบยอดนะครับ ต้นตอเป็นมะขวิด อ่ายอดเป็นมะนาวนะครับ มะนาว อ่าไร้หนามนะครับ เสียบตรงนี้ครับ บริเวณตรงกลางกลางจอเนี่ยครับ อาจจะเห็นว่ามีใบมะขวิดด้วยแล้วก็มี ใบมะนาวไร้หนามด้วยนะครับ พยายามจะไปหาแสงนะครับ นอกจากนั้นยังมีเครือ <coughs> เครือหมาน้อยนะครับผมนึกว่าไม่รอดคราวที่แล้วปลูกไม่รอดนี้พอเจอฝนเขาโตขึ้นมา ส่วนนี้ก็จะเป็นมันนะครับอันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งครับ จำปาดะ ผมว่าจะเอาทุเรียนมาลองปลูกนะครับ มีกระชายด้วยนะครับ เอาอะโวคาโดเอาทุเรียนมาลองปลูกมังคุดเอามาลองปลูกใต้ต้นทองหลางนี่พะเยานะครับอยู่พะเยา นี่เป็นกระชาย นี่ก็เป็นกระชายออกดอกแล้ว นี่เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ โตช้ากว่าแต่ว่าใบเขาหนาต้นนี้ โตช้ากว่าต้นนั้นอันนี้เป็นมัน มันเลือดนกนะครับ เติบโตดีทีเดียวนะครับมันเลือดนก ปลูกไว้หลายๆอย่างในต้นทองหลางนะครับ นี่ก็เป็นมันเลือดนก ช่วงฤดูแล้งเขาจะทิ้ง อ่ามันจะมี ตุ่มนะครับตุ่มมันอยู่อย่างจุดตรงกลางจอเนี่ย แล้วเขาจะร่วงลงมาผมก็ขุดฝังดินอีกรอบหนึ่งนะครับ มีการเลี้ยงผึ้งนะครับ ไม่รู้ไปหรือยัง แต่ยังอยู่ครับโชคดีมากเลย รังนี้ นี่ครับ บินเข้าบินออกอยู่อย่างเงี้ยนะครับ คนที่เลี้ยงผึ้งก็สบายครับให้ผึ้งเลี้ยง คนนะครับไม่ใช่คนเลี้ยงผึ้งนี่ครับ บินเข้าบินออกอยู่ตลอดเวลา วันๆไม่ต้องทำอะไรนะครับคนเลี้ยงผึ้ง ก็รอเก็บผลผลิต ช่วงนี้ ถ้าเป็น ภาคเหนือนะครับจะไม่ค่อยเก็บผลผลิตกันก็ ประคองให้ผึ้งเขารอด ไปจนถึงฤดูหนาว แล้วเขาจะไปเก็บที่เดือนห้านะครับ บางทีน้ำตาลไม่พอก็ต้องใช้น้ำตาลเสริมนะครับ ถ้าอาหารไม่พอถ้าฝนตกหนัก ก็เอาน้ำตาลมาเสริมนิดนึงหรือ เอาน้ำผึ้งนั่นแหละครับน้ำผึ้งที่เรา เก็บผลผลิตเขาเน่ะ อาจจะเป็น น้ำผึ้งที่ไม่ค่อย สวยเท่าไหร่เอามาให้ผึ้งกินช่วง เอ๊ะแต่มีเกสรเยอะนะครับผมสังเกตดูเกสรมากเลย เข้ามาแต่ละตัวนะครับแสดงว่าอาหารยังเยอะอยู่ ถ้ามีเกสรอย่างนี้นะครับ อ่าเหลืองๆนะครับเห็นไหมติดที่ขาเข้ามา น่ะมีหลายตัวเลย ก็เป็นรังกลางๆนะครับเท่าที่ดูจาก บินเข้าบินออกนะครับ ครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ